สีดำด้วย
ใช่ลูกมันออกมาเป็นดำ
ทำไมลูกมันเป็นดำวะพ่อแม่มันเป็นควายเผือก
ไม่รู้ยายใส่ยังไงให้มันเป็น
ผสมบอก
สีดำ ฮะ
โอ้อ้วนมากเลยสวยมาก <laughs> ควายเผือก
มันเหยียบอันนี้
โอ้
มาใส่อาหารมันก็วิ่งเร็ว
โอ้โห
มันไปกินหัวอาหารเหรอ
อ๋อ
<laughs> มันรอไปกิน
บรรยากาศ
มันรออ้าว
ดี
หมุนไปทางนู้น มันรอไปกินหัวอาหารพี่
อ๋อตรงนี้มันเป็นเกาะเนาะ
ใช่ ตรงนี้เป็นเกาะ
ถ้าทำเป็นดีๆเป็นสนามไอ้นั่นนะวิ่งเล่น
ใช่ เนี่ย ตรงข้ามพี่ส้มเห็นไหม ที่เป็นสีน้ำตาลแดงๆ ใช่ ตรงนั้นแหละปราสาทตาเมือนทม
นู้นไม่ใช่นี้ ตรงนี้
ตรงนั้นแหละใช่เป็นปราสาทตาเมือนทม
ปราสาทตาเมืองธม
ตอนที่ยิงอ่ะ มองเห็นชัดเจนเลย ลูกไฟอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ยิงมาฝั่งบ้านเรา
ใช่ ข้ามอุ้ยพระจันทร์สวยมาก
ถ้ามอง ถ้าฝั่งนี้ฝั่งบ้านเราอันนั้นฝั่งนั้นไป
ใช
ทาง
่ ดูซิประกาศอากาศรอบๆ
ประเทศเขาประเทศเพื่อนบ้านของเรานะ
ใช่ค่ะ
สวย สวยสวยมาก แต่ลืมถ่ายตอนขามามันจะสวยฉันแบบ
เออ
ตอนขามามันสวยมากเลยฉันชอบอ่ะลูกัส ชอบมาก
สวย นี่ภาพที่ตกดินแล้วเนี่ยเห็นไหม
อันนี้ก็วิ่งรอบนี้เลยใช่ไหมรอบสระนี้เลย
ใช่ บรรยากาศดีไหม
ชอบมาก เหมาะมากเลย
<laughs> เหมาะกินเหล้า นี่
<laughs>
เสือนี่ตรงนี้
เออ เหมือนแบบไอ้ตรงนั้นเขื่อนห้วยเสน่ห์กันเนาะ
ใช่ แต่ว่าวันนี้ไม่มีลม
เออร้อน
ถ้าบางวันลมนะ คือแบบหนาวนะ เย็น ลมเย็นมาก
ฝั่งนู้น โลตัสเคยไปเที่ยวไหม
ไปเที่ยวที่ไหน
ปราสาท
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเนาะอยู่บ้านเราไม่เคยจนมารู้ที่มันมีข่าว
ใช่ จน มีข่าว
ว่ามีปราสาทมีอะไร
<laughs> ไม่เคยเห็นเลยหน้าตาเป็นยังไงอยู่ตรงไหน
นี่ เก็บบรรยากาศสวยๆ
มีได้เมื่อกี้ได้เห็ดมา
อันนี้ได้เห็ดโคน
ใหญ่กว่าหน้าพี่อีก
ใหญ่ ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
นี่เห็นหน้าพี่ไหม
ปิดหน้าเลย
ผลงาน
ใหญ่เบ้อเร่อค่ะ เดี๋ยวฝนตกหนักกว่านี้
จะมาอีก
ใช่เยอะ
เดี๋ยวต้องติดต่อ
อันนี้มันแห้ง มันหยุดฝนแล้วอะ เห็ดชะงักเพราะว่าก็กลัวระเบิดกับเขาเหมือนกัน ดูสิ
สวย
สุดลูกหูลูกตาค่ะ
ฝั่งนั้นจะเป็นป่าหมดเลยนะฝั่งนั้น
ใช่ เนี่ย ที่เป็นเขียวๆอ่ะ
เป็นป่าโอ้แต่ไม่มีเขาเนาะ
ไม่มี
ไม่มีเขาเนาะไปถึงประเทศเพื่อนบ้านไม่มีเขานะจะเป็นป่าถ้าเดินไปก็ทะลุถึงประเทศเพื่อนบ้านเลย
ใช่ ป่า ใช่ ไปทะลุถนน224เส้นกาบเชิง
อ๋อ
เส้นกาบ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่กลับ
ปราสาทสุรินทร์กาบเชิงไง
ถึงกับเชอก่อนแล้วก็
ใช่แล้วก็
ถึงเพื่อนบ้าน
ถึงเพื่อนบ้าน
อ๋อ
อยู่ใกล้ อยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงปืนชัดเจน
ตุ้งตังตุ้งตัง
เครื่องบิน
มีคาเฟ่ด้วย
โอ้ดูพระจันทร์
พระจันทร์ยังไม่เต็มดวง
ใช่ค่ะ